ำผักผลไม้ปั่นนะคะ
อันนี้ ชวนกิน ชวน
อันนี้เป็นกากที่แยกเรียบร้อยแล้วมีแอปเปิลแดง
กัดอันนี้ ชวนกัดอันนี้
แอปเปิลเขียว
ชวน
บีทรูทนะคะ
กัด อันนี้
แล้วก็แครอทเนาะ
ชวนกัด
แล้วก็มี celery มีกวางตุ้ง
ชวนกัดอันนี้
เสาวรส อันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะใส่
ชวนกัดอันนี้
ทับทิมหนึ่งผลทับทิมอินเดียหนึ่งผลได้เยอะมาก
ชวนกัดอันนี้ ชวนกัดอันนี้
เพราะว่าทับทิมเนี่ยถ้าเราปั่นเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะเม็ดมันจะจะติดเนาะ เราก็เลยต้องแบบใช้การสกัดเย็น ใส่
กัดกินกินได้
สกัดเย็นน้องก็กินได้ลูก เดี๋ยวแม่ทำให้
ต้องยืน
อ่ะน้องจะเอา อ่ะน้องจะเอาทับทิมแม่ให้อันนี้ อ่ะ อ่าหม่ำๆแบบสดๆก็ได้นะคะ โอเค น้องทับทิมก็ออกมาจะหมดแล้วดูกาก โอเค เป็นโถใหญ่ๆเลย นี่เลย โอ้โหเสียดายหก อืม ที่มันแดงๆนี่คือบีทรูทเสียดายมากเลย
จริงไหมจ๊ะจริงจริงไหมจ๊ะ
ผงผักสีแดงก็คือ เพียวเรสนะ เพียวเรสมันก็คือบีทรูทแครอทมะเขือเทศทับทิม แต่มันเป็นผง นะคะ ตัวนี้ก็จะให้คุณค่าทางอาหารแน่นเนาะ บางคนก็ไม่ได้ทำน้ำผักจริงๆ แล้วก็ไปชงกับ น้ำเปล่าดื่มได้นะคะ แต่ Kru Koy ก็จะอัดเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ นี่หนึ่งช้อน
ได้ไปไม่ได้ลวงเข้าไป
นะคะ ใส่เข้าไปในนี้ ปึ้ง หนึ่งช้อน นะคะ เพื่อเพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็เจ้าตัวเพียวเรสนี่คือจะช่วยในเรื่องของบำรุงเลือดนะคะ โฟลิกสูง แล้วก็ antioxidant สูงนะคะ ทำให้ไข่สวย แล้วก็ไลโคปีนแน่นนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงสเปิร์มด้วยเนาะ ต่อไปก็จะใส่เจ้าตัวเพียวกรีน ตัวนี้คือผักหายากนะคะ ก็คือพวก alfalfa wheatgrass spirulina แล้วก็มะรุมสีเขียวเนี่ย
ไม่ใช่
จะเน้นไปในแง่ของการปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ดีท็อกระบบเลือด ทำให้ระบบเลือดสะอาด เพิ่มออกซิเจนให้กับเลือด เหมาะกับผู้หญิงที่แบบต้องการบำรุงรังไข่อะค่ะ เพราะว่ามันช่วยชะลอหรือว่าป้องกันภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัย แล้วก็ช่วยให้วงจรการตกไข่เป็นปกติ เพิ่มความเป็นด่างในเลือด เพิ่มความเป็นด่างให้กับร่างกายนะคะ ตัวนี้ทานได้เลย มันหนึ่ง อ่า วันละสองช้อนนี่จะเท่ากับเราทานผักใบเขียวหนึ่งกิโลนะคะ นี่ใส่เข้าไปเล
ป้องกันยุงมาติด
ย อันนี้คือสีเขียวเนาะ ฉะนั้นทั้งแดงทั้งเขียวเนี่ยแม่แม่ติดบ้านไว้ เพราะว่าแดงมันบำรุงเลือดนะคะ โฟลิกสูง antioxidant สูง ไข่สวย สเปิร์มแน่น ส่วนสีเขียวมันช่วยในเรื่องของดีท็อกระบบเลือดนะคะ เพิ่มออกซิเจนให้กับเลือด เพราะว่าไอ้เจ้าคลอโรฟิลที่อยู่ใน
ได้ได้
ผักใบเขียวเนี่ยนะคะ มันจะช่วยทำหน้าที่คล้ายกับฮีโมโกลบินจับออกซิเจนให้กับเลือดนะคะ แล้วก็มันช่วยในเรื่องของปรับวงจรการตกไข่ แล้วก็ทำให้ฮอร์โมน เอฟ เอส เอช เนี่ยต่ำลง คือพูดง่ายๆว่าป้องกันภาวะรังไข่เสื่อมหรือวัยทองนะคะ
อันนี้ อันนี้
อ่า ตอนนี้ ก็จะสดแล้วนะ ขอ นี่นะคะ ใครจะเชคก็ได้ คือถ้าเราไม่มีเวลาทำน้ำผักปั่นสดๆ ก็อัดเฉพาะผงเพียวเรสเพียวกรีน เอ่อ ลงไปในน้ำผลไม้ของเราก็ได้นะคะ จะเป็นน้ำมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่ทำ
นะคะ
แม่ทำอะไร
หรือว่าอัดลงไปใน
แม่ทำอะไร
เอ่อ น้ำเปล่านะคะ แม่ทำอะไรลูก แม่กำลังจะดื่มน้ำผักผลไม้ตอนเช้าของคุณแม่นี่ไง เดี๋ยวของน้องเมดาก็ดื่มได้ แต่ของน้องเมดาไม่ต้องอัดเพียวเรสเพียวกรีน นี่ค่ะ ของ Kru Koy นะคะ ขอดื่มก่อน
แม่ยิง
ตื่นเช้ามาเนี่ยนะคะ หน้าสดนะคะ ผักก็สดนะคะ ผักกับหน้าก็สดพอๆกันเลยเนี่ยนะคะ สดเลยค่ะ หนึ่งแก้วใหญ่ๆของ Kru Koy อันนี้คือน้ำผักผลไม้ปั่น ก็อัดไปอย่างละหนึ่งช้อนนะคะ นี่นะ จะทานจริงๆคือแดงสองช้อน เขียวสองช้อน เดี๋ยวจะอัดอีกรอบเพราะ Kru Koy ดื่มน้ำผักเนี่ยวันละสองเวลานะคะ เช้าแล้วก็เย็นนะ อืมนะคะ หลายคนบอกว่าดื่มแบบ Kru Koy เนี่ยนะ ไม่ใช่แค่แบบบำรุงไข่อย่างเดียวนะ บางคนบอกว่าสิวหายเลย ผิวสวยนะคะ และสุขภาพดีด้วยเนี่ย ดื่มแบบนี้ค่ะ
เอาหมูลวงไม่ได้
อืม อืม ชีวิตเสพติดผัก ถ้าใครที่ไม่มีเวลาทำน้ำผักปั่นก็
เอาช้างลวงไม่ได้
ง่ายๆเลยแม่ เพียวเรสสองช้อน
เอาช้างลวงไม่ได้
นะคะ แล้วก็อัดเพียวกรีนสองช้อนลงไปในน้ำมะเขือเทศอะ น้ำมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ แล้วก็บีบมะนาวลูกหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีเวลามากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร ใส่ลงไปในน้ำเปล่า เขย่าเขย่า แดงขวดเขียวขวด แล้วก็ซดระหว่างวัน เอาเป็นว่าก็ชดเชยกันไปนะคะ
อะไรกัน วัว
ถ้ากินตามที่ Kru Koy บอกคือเขียวสองช้อน แดงสองช้อน ก็เท่ากับว่าแม่ได้กินผักใบเขียวหนึ่งกิโล แล้วก็กินพืชผักสีแดงเนี่ยเป็นกระบุงเลยนะ
กินไหม
ไปทำทานกันนะคะ